อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวา
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมา ที่ศาลาประชาคม หมู่ที่สามตำบลไทรขาวหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้มีการประชุมสัญจร กำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลไทรขาว สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะครับแพทย์ประจำตำบล ก็และก็มีชรบมีผู้เข้าร่วมสังเกตการณ์ นะครับ ที่มาประชุมซึ่งประธานในการประชุมก็คือ กำนัน ประจำตำบลไทรขาวก็คือนายสมศักดิ์หนูยิ้มซ้ายนอกจากนั้นก็มีนายกวิราชมีหินนายกอบตไทรขาว มีตัวแทนจากอำเภอนะครับมีพัฒนาการอำเภอมีเกษตรที่มาร่วมประชุมมา ให้ความรู้ทางด้านต่างๆนะครับหลักใหญ่ใจฟาร์มของการประชุมครั้งนี้ นะครับ สรุปประเด็นสาระ นะครับได้ว่า นะครับมีการประชุมในเรื่องของ การเข้าเวร ที่อำเภอหัวไทรนะครับของผู้ใหญ่กำนันที่ไป ช่วยทางอำเภอเข้าเวรไปช่วยอำนวยความสะดวก ของชาวบ้านที่ไปติดต่อกับอำเภอนะครับแล้วก็เรื่องของจิตอาสากิจกรรมอาสาพัฒนาท้องถิ่นพัฒนาหมู่บ้านเรื่องของการร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมอาทิเช่น เกี่ยวกับเรื่องน้ำประปานะครับ โครงสร้างพื้นฐานประมาณนี้แล้วก็เรื่องของ นครศรีโมเดลของตำบลทรายขาวการลาดตระเวนดูแลความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองแนวพระราชดำรินะครับแล้วก็เรื่องของเพจ ตำบลทรายขาวและก็เรื่องอื่นๆทั่วๆไปนะครับ ก็ อย่างเช่นเรื่องทั่วๆไปคือการลักเล็กขโมยน้อยการเสพยาเสพติดประมาณนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นที่ประชุมก็ได้มีการแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนำปัญหาของแต่ละหมู่ ก็มา ให้ข้อคิดเห็นข้อข้อเสนอแนะของที่ประชุม เพื่อให้ที่ประชุมได้รับทราบและก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาตามลำดับต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายอนุนทองดุก เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลไร่ข้าวอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วันนี้ได้นัดหมายท่านผู้ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยทุกท่านครับ มาประชุมสัญจรหมู่ที่สามครับ
วันนี้ผู้ที่สร้างเป็นเจ้าภาพ โดยกัน หมู่สร้างบ้านประโยชน์ อันนี้เราก็ชื่นชมจากสร้างดีและรูปแบบจะดีมาก เอา แบบอย่างที่สร้างมาหมู่ที่สองหมู่สามก็ดีคิดว่าหมู่ต่อไปน่าจะเอาไปเป็นแบบอย่างอีกก็ปีเป็นการนะครับ อันนี้ก็ยินดีขอบคุณเจ้าของร้านดี เอ่อเพื่อไม่เป็นการใช้เวลา ผมก็เปิดการประชุมสัญจร วันนี้ตรงกับวันที่สิบห้าเดือนพฤษภาคมสองพันแปด วันนี้พวกเรารวมอยู่ทุกท่านครับพวกยังมีเรื่องอยู่ไม่มีเรื่องครับเรื่องไหนก็เรื่อง การเข้าเวรจุดบริการ ที่อำเภอ คือ คือ ในเรื่องบทบาทหน้าที่ครับแนะนำให้เขารู้ อย่างน้อยคือผู้ที่ไปเข้าเวรคือต้องรู้ว่าหัวหน้าส่วนเบอร์อะไร หัวหน้าเบอร์หัวหน้าส่วนโอกามันคือได้แนะนำประชาประชาชนที่ไปใช้บริการในทุกกอง ต้องต้องบริการครับบางทีเขาไปไม่ทุกเราต้องเดินเข้าไปทุกครับเราได้อย่างนี้ สมัครสมาชิกอาจารย์ได้รู้สึกว่ามันเป็นมีหนังสือมา ให้รวบรวมส่งสมาชิก ภายในวันนี้เรื่องต่อไปว่าเรื่อง กิจกรรมจิตอาสา คือ ทาง ให้ทำเดือนละครั้ง ซึ่งต้องส่งรูปเดือนละหกรูป ชุดแต่งกายก็ต้องชุดจิตอาสากับผีม่วงผีผ้าผีผ้าปันโก จริงๆแล้วถ้าว่าอีทำรวมมันวันเดียวทุกหมู่บ้านก็ได้ จะเก็บไว้แต่พอที่ผม ไปเข้าไปครับเนี่ยคือไปเรียนไป ไปเรียนรู้ศึกษามาแล้วน่าจะสักซมให้ ได้ปฏิบัติการจริง ปรับภูมิทัศน์ เอ่อแต่แต่ว่าผมได้คุยกับนายกนายกสมาคมรู้สึกว่าเร็วๆนี้มันจะมีเรือสะเทือนน้ำและสะบก มาปรับภูมิทัศน์บริเวณริมคลองราชดำริสองข้างฝั่งฝั่งเล่นกันเตรียมพื้นที่เพื่อจะจัดงาน จัดแข่งพายเรือ ใน กิจกรรมลอยกระทง อ่า ซึ่งลานตรงนี้เพราะว่าปรับภูมิทัศน์แล้วคือ ผู้คิดว่าบางทีกิจกรรมจิตอาสามันที่ทำที่ทำไม่ได้ก็น่าจะเป็น
กับเอ่อเข้าอย่างนั้นนะครับ เอ่อในส่วนที่ท่านท่านใดบอกไม่ให้พูดคุยเพจ ขึ้นมา
เชิญเชิญท่านนายกครับ
เพจนี้เป็นจุด ร่วม การแสดงความคิดเห็น เป็นเชิงบวกครับเน้นเป็นเชิงบวกไม่เน้นการเมือง ไม่เน้นเรื่องที่นั่นคนนะครับ ให้เป็นเชิงบวก ถ้า ไปไปเชิงลบครับ วันนี้มีผู้ที่ที่มีความโล่ง ก็ไป ไปม่วงไปม่วงอีกสองกันเลยวิ่งงานสู้กับบำบัด เพื่อที่จะมีคำตอบว่าวันนี้ผมการรู้บำบัดอยู่ ซึ่งตรงเนี้ยว่าอย่างข้างบนว่าการที่ผู้ป่วยอะไรเนี้ยไม่ยอมมาบำบัดครั้งที่หนึ่งหรือมา ทีนี้มันมีช่องช่องอย่างนั้นมาแต่ม่วงมาแต่ม่วงช่องทางใจดูแต่ดี ครับทีนี้ไม่มาไม่มาไม่มาสร้างทาง ก็รู้แต่ดี ที่ไม่มาคือจะรู้ตัวดีว่าพุ่มห่วงอยู่แต่เลยไม่มาทางออกก็ผู้ปกครองที่ไม่อยากให้ลูกโดนคดี หรืองานทุกจะบำบัด ทีนี้ต้องถามต่อไปว่าในกรณีของมุสลิมใช่ไหมครับ ไปไปบวชแต่จะไม่เป็นครับไปบวชเขากันเหมือนกับว่า
ส่วนเรื่องของ
อนุโลม
ลักเล็กขโมยน้อยเรื่องลักขี้ยางนะคะก็ยังมี ยังมีอยู่เรื่อยๆโจรโบกรรมการหมู่บ้านนี่ค่ะได้ขออนุญาตกำนันเลยนะคะว่าคอยโจรโบกับกรรมการหมู่บ้านเข้าร่วมประชุมด้วยเพื่อโจรโบหมู่บ้านนะคะแต่กำนันค่ะว่ามันอกลาดตระเวนเลยโจรโบพร้อมค่ะ
คุณผู้ชมครับเพื่อเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียรบ้านทุ่งเมื่อชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ